โอ้โหเก้าอี้ปลิวเลย
ยังไม่ทำอะไรเลยแรง
เอาท่านอนคว่ำก่อน ต่อไป เอาไปไหนแล้วเดี๋ยวใครจะสอนเนี่ยเดี๋ยวใครจะเป็นพี่เลี้ยงสตาฟเนี่ย คุณ พี่เลี้ยงกินข้าวอ่ะคุณแอนนี่หรือเปล่า คุณแอนนี่เดี๋ยวจะนี่เดี๋ยวจะท่าสอนท่าหัวไหล่นะจำทุกท่าได้หรือเปล่ามาดูหน่อยนะ เดี๋ยวขี้หลังขี้ลงขี้หลงขี้ลืมเดี๋ยว ยุ่งนะ
จ้าไงกับหนู
โอ้โหกินข้าวเพิ่งได้กินโอ้น่าสงสารน่าดูเลย
เป็นยังไงล่ะ
นะ
สอนไป
โอ้โห กินข้าวไปด้วยดูไปด้วยให้ซึมเข้าในสมองเลย
ใช่
โอเคต่อไปอะไรนะ อะไรนะต่อไปเลยนะท่าหัวไหล่นะเราก่อนอื่นเราก็จะเช็คดูที่จุดอะไรนะภาษาจีนว่าโอ้บังเต็มๆเลย ต้าจุย
เจ๊
ต้าจุยต้าจุยเนี่ยต้าจุยตรงนี้เลยตรงประมาณทีที่หนึ่งหรือว่าแต่ทีที่หนึ่งนะ <coughs> คนดูว่ามันเจ็บไหม ส่วนมากคนที่มีปัญหาเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องออฟฟิศซินโดรมหัวไหล่ตึงๆหรือว่าพวกเราหมอนวดทั้งหลายเนี่ย
คอบ่าไหล่
คอบางไหล่ตรงนี้จะตึงมาก เราเช็คดูก่อนตรงนี้โอ้โหเจ็บมากเจ็บไหมเนี่ย เจ็บนะเมื่อกี้อาตมาก็เจ็บเหมือนกันเมื่อกี้เขาเอาคืนตอนนี้อาตมาเอาคืน โอเคเสร็จแล้วเราก็เอามือ ระวัง เหยียดมาตรงๆ บางคนเนี่ยครับอะไรนะมือเนี่ยยกไม่ขึ้นติดเราก็ ตรงเนี้ยห่างเลยนะตรงนี้โก่งเลยมันยกไม่ขึ้นใช่ไหมโอเคตอนนี้เราเป็นเหมือนกับซูเปอร์แมนเลย <coughs> แล้วก็มากดตรงนี้ลองเช็คดูก่อน <coughs> มันอะไรนะโยกเดียอะไรนะโครงอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ
สะบักนะคะ
ใช่ โยกไปโยกมาไงโยกไปโยกมา
ให้มัน balance
ใช่ใช่ลองโยกดูว่าไหนข้างไหนเจ็บเนี่ย ข้างซ้ายคือนี้ใช่ไหม
ซ้ายฝั่งนู้นค่ะ
ซ้ายฝั่งนี้ เพราะว่าซ้ายจะมาใช่
สายพระอาจารย์ไงฝั่งนี้
ขวาขวาจะมาซ้ายเขา โยกไปโยกไป บางทีพวกนักอะไรนะ นักยกกล้ามนักเล่นมือถือไลน์ Facebook อะไรหรือว่าอะไรนะก้มคอทั้งหลายเนี่ยนะภาษาจีนว่าตีโถจู ตีโถจูก็ก้ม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  นั่งพวกนักก้มทั้งหลายเนี่ยนะจะมีปัญหา
สมาคมก้มหน้า
สมาคมก้มหน้าเขาเรียกใช่ไหม อ่ะเช็คแล้วก็โยกละต่อไปเราก็จะมาเลยนะ กดจุดโอ้โหจุดนี้รับรอง เราบอกใครเลยเอาหน้ากากออกก็ได้กัน
อันนี้จะออก
แล้วก็อันนี้กี่องศาเนี่ย กี่องศา 90 แล้วก็จะมาเนี่ยเราเห็นขอบเสื้อนี่ไหมแล้วก็จะมากดจุดนี้แหละมือจะมาเจ็บไปหน่อยนึง มาใช้นิ้วเนี่ย เนี่ย กดจุดนี้เลยเห็นไหม จุดไม่รู้ถ้าเป็นของไทยนี่สัญญาณที่เท่าไหร่ สัญญาณที่2ว่าเส้น
ใต้รักแร้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ใต้รักแร้มันจะเป็น
ปีกสะบัก
ขอบสะบักอ่ะเนี่ยปีกเนี่ยเนี่ย
ปีกสะบักด้านนอก
มันภาษาจีนว่ามันจะซวนซวนเจ็บเจ็บซวนไหมเนี่ย
พัฒนารู้จักไหมคะ
ฮะ
นี่เหรอคะ
ใช่สัญญาณเท่าไหร่
อ๋อตรงใต้นี่พอดี
มันไม่ใช่ใต้นะมันก็อยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แหละประมาณ
ถูกจุดสูงสุดของใต้รักแร้
เนี่ย ไม่รู้มันมีสัญญาณไทยไม่มีอยู่นะไม่รู้จุดอะไร
ที่เราเจ็บประจำนั่นแหละ
ใช่นั่นแหละ ขอบสะบักนะขอบสะบัก
ทุกคนน่าจะมี
ใช่ใช่โอเคเสร็จแล้วเราก็ดึงแล้วก็ปัดมาอยู่หัวข้างเอ้ยขออภัย เสร็จแล้วระวังนะเดี๋ยวจะมาจะกระตุกโอเค แล้วก็ใช้อันนี้แค่ประคองเฉยๆแต่ว่าเราใช้แรงเนี่ยกระตุก
มันต้องมีแรง
เสร็จแล้วก็อะไรต่อ เอามือขยับไป ส่วนผู้หญิงเนี่ยส่วนมากเนี่ยอะไรนะมือปกติเนี่ยเราสามารถที่จะมาจับตรงไหน จับตรงไหนเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปีกสะบัก
ปีกสะบักหรือว่าอะไรนะเราปลดกระดุมเสื้อเนี่ยไหม
เสื้อใน
เสื้อในเนี่ยได้ใช่ไหมมือก็ถึงเนี่ยอันนี้คือว่าปกติได้แต่คนที่มีไหล่มีปัญหาปุ๊บเนี่ยบางครั้งจะไปข้างหลังนี่ไม่ได้มาได้แค่นี้มีไหมใครเป็นไหม
เนี่ยค่ะ
เนี่ยอันนี้มีปัญหาเลยไหมไปไม่ได้
ใส่เสื้อรู้สึกตัวเองก็ไม่ได้ลำบาก
ใช่ใส่เสื้อเลยบางทีต้องหาคนใส่ให้อะไรเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมอันนี้ก็ไปไม่ค่อยได้ไหม เนี่ย ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวอีกนิดหน่อยโอ้นี่ยังโอเคอยู่ ยังติดอยู่ แต่อันนี้บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่ ฮะมีหมามีแมว ฮะ ไม่มีอ่ะขนนี่มาจากไหนอ่ะ ถ้าขม้าเมื่อกี้อ่ะอ๋อ เสร็จแล้วเราเอาพับมาข้างหลังแล้วก็เราก็ยกขึ้น ยกหัวอะไรนะหัวไหล่ขึ้น
ไหล
แล้วก็เอาเข่าเรามาลองเลย เห็นไหมเข่าลองแล้วก็ให้โอ้เล็บอาตมาไม่ได้ตัดอีกละลืมแล้วก็อะไรนะ
โกยเหรอคะ
งัดสะบักโกยงัดสะบัก
เคสนี้ใช้อยู่
โอ้เล็บอาตมาจะยาวหน่อย
พี่บึกขอแน่พี่แอนดี้โกยพี่ยุ้ย
นะ
แป๊บเลย
ใช่หรือว่าเราจะมือสอดก็ได้นะสอด อันนี้ก็ได้ โอเคเสร็จแล้วก็หมุนกลับมาที่เดิมเห็นไหม แล้วก็เราก็เอาอะไรนะมือเรามาลองตรงเลยนะ ตรงเลย
ไหล่
นี่ข้อต่อตรงนี้
ข้อต่อไหล่
เราจะยืนด้านไหนก็ได้เอานี่ก็ผีเสื้อ ไหมซ้อนๆไปเลยแล้วก็กระแทกลงไปเลย1 2 3อึ๊บ โอ้โหยิ่งคนไหลหลุดไหลติดเนี่ย สนุกจริงๆเลยนะครบเลยบางทีนะลั่นเลยอ่ะ แปลว่าเสร็จแล้วนอนคว่ำอ่ะเสร็จแล้วดูนะ เรามาดูอ่ะยืดมา อ่ะเรามาดูกดดูทีนึง อ่ะตอนนี้ ข้างนี้เจ็บไหม ฮะ
อ้าวทำไมเงียบไปเลย
ฮะ
เจ็บเหมือนเข็มทิ่ม
ข้างในเจ็บตอนนี้ เนี่ยสองข้างนี่ข้างในเจ็บ เงียบเลยข้างนี้ เจ็บข้างในเจ็บข้างนี้เบาขึ้นไหม
ครับผม
เบาขึ้นใช่ไหมข้างนี้เบาขึ้นแล้วแต่ข้างนี้ยังเจ็บอยู่ ข้างนี้เจ็บไหม
เข็มทิ่มเลยครับ
ฮะ
เจ็บเหมือนเข็มทิ่มเลย
เจ็บเหมือนเข็มทิ่มเลยไหมพอโยกเห็นไหมอันที่แรกเขาว่ามีข้างซ้ายมีปัญหาเจ็บนะ ตอนนี้ข้างซ้ายเป็นไงบ้าง ออกไปเลย เห็นไหม ข้างซ้ายเบาขึ้นไหม
ครับผม
เบาขึ้นต่อไปแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นข้างขวา เสร็จแล้วก็อะไรนะกระตุกใช่ไหม เกร็งเรามายืนของมุมๆเนี่ยนะไม่ต้องเกร็งอันนี้แค่ประคองไว้แต่เราเขย่าเขย่าดูเขาไม่เกร็งปุ๊บเลย อึ๊บอีกทีนึงอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้โห ฮะ
ดังกึบแล้วครับ
ดังกึบแล้วนะหมุนมาอึ๊บ ยกไหล่ขึ้นอึ๊บมาเข่าลง อันนี้โอ้โหไหล่เนี่ยติดมากๆเลยพวกติดไหล่เนี่ยเราสามารถที่จะอะไรนะเอานิ้วมือเราเข้าได้ไปประมาณนี้อันนี้มันเข้าไม่ได้เลย มันเลยแข็งเป๊กเลยตรงหัวไหล่นั่นนะ
แน่น
แน่นเลย
พี่บึ้มเกี่ยวกับมีเนื้อหรือเปล่าคะแบบ
ไม่เขาเล่นกล้ามไงเขาเล่นกล้ามเขายกน้ำหนักเล่นฟิตเนสอะไรเลยก็ มันก็จะตึงแต่นี่มันก็ถือว่าเขาไม่ได้เจ็บไม่อะไรแต่คือว่ากล้ามเนื้อมันตึงแต่บางทีมันก็จะอันนี้หน่อย
กล้ามเนื้อเขาแน่น
กล้ามเนื้อเขาแน่นใช่
เขาแน่นแล้วมันรัด
แต่อย่างกับใครที่เป็นหมอนวดอ่ะใครที่เป็นหมอนวดนวดหนักๆนวดเยอะๆเห็นคุณเนาะคุณอะไรนะ
หมวย
คุณหมวยเนี่ยคุณดาวเนี่ย นวดวันละหลายๆเคสเนี่ยพวกนี้ตึงไปหมดเลยเป็นก้อนเลย บางทีก็จะล้านี่ก็นอนไม่ค่อยดีหลับไม่ค่อยลึก โอเคเสร็จแล้วเอาหมุน หมุนมาตรงไหนนะมาตรงเหมือนเดิม1 2 3อึ๊บ1 2 3 อ่ะเรียบร้อยแล้ว อะไรมาเช็คดูทีนึงเป็นไงบ้าง เบาไหม
เบา
เบาแล้วเห็นไหม ถ้าเราอะไรนะ ดัดคอไปแล้วก็ท่านอนคว่ำก็ได้เนี่ยจะดัดง่ายขึ้นละไหม1 2 3อึ๊บ บางทีจะลั่นได้ง่ายขึ้น อีกข้างนึงอึ๊บ สงสัยมันลั่นไปหมดเลย โอเคเสร็จเรียบร้อย ยกขึ้นมาได้ ผ้าขาวม้ากลับไปเลยเขียนชื่อตัวเองเลยนะเดี๋ยวสับสนกันไม่รู้เลย ขออีกคนหนึ่งขออีกหุ่นหนึ่ง ขออีกหุ่นหนึ่งเร็ว ผู้ชายเดี๋ยวนอนหงายถ้านอนหงาย
เสนอตัวมาเลยค่ะ ใครยังไม่ได้เป็นหุ่นวันเนี้ย
อาจารย์
นอนหงาย อ้าวอันนี้มาไม่ทัน จะมีนั่งด้วย